ยืน เดี๋ยวค่อยนั่ง ยืนแล้วก็นั่งไม่พูดละ กวีบทนี้ พวกเราขออุทิศ ให้กับเพื่อน ของพวกเรา ผู้เป็นนิสิต นักศึกษา ผู้เป็นผู้ร่วมชะตากรรม ในการเรียกร้องประชาธิปไตย พวกเขาถูกจองจำ เพียงเพราะเห็นต่างจากรัฐบาล พวกเขาถูกยัดเยียด ให้เป็นผู้ก่อการร้าย ใช่ เขาเป็นอาชญากร อาชญากรแห่งเสรีภาพ อาชญากรแห่งเสรีภาพ เพื่อนของฉัน ถูกจองจำ ถูกกักขังในแดนตารางที่เปลี่ยวเหงา แดนที่ซึ่งไร้แสงเงา แห่งเสรีภาพที่รอคอย เสรีภาพเจ้าเอ๋ย เสรีภาพ เสรีภาพเจ้านั้นอยู่หนใดกันเล่า โปรดชำแรกผ่านกำแพงที่กั้นระหว่างเราเพื่อนเจ้าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน เพื่อนเจ้า เราจะไม่ทอดทิ้งกัน
สหายเอ๋ยเธอเปรียบได้ดั่งดวงดาว ที่ยังพราวทอแสงไม่หมดหวัง จงแปรเปลี่ยนความทุกข์เป็นพลัง ด้วยใจมั่นพาประชาสู่เสรี จงผงาดมองกำแพงที่ขวางกั้น สู้กับมันโปรดจะได้ถอยหนี เพื่อฟ้าใหม่สังคมใหม่จะเกิดมี เราจะสู้วันนี้ไปด้วยกัน จะไม่ทอดทิ้งสหายให้เดียวดาย แม้ชีวาต้องวายมารายสิ้น หรือว่าเลือดต้องลดหลั่งลงแผ่นดิน ให้มันสิ้นอมาตยาหมดชาติไทยให้มันสิ้นอมาตยาหมดชาติไทย เพื่อนของเราจะไม่เจ็บฟรี เพื่อนของเราจะไม่ตายฟรีเพื่อนของเราจะไม่ถูกจับฟรี
ครับ เอาครับ ใจเย็นๆกันนะครับ ก็ ก็ตอนนี้ อ่า เอาละครับ ครับก็นั่นก็เป็นผลงานบทกวีที่แต่งโดยนักศึกษานะครับสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นนักศึกษาแล้วนะครับจบแล้ว ไม่ได้โดนรีไทร์นะครับแต่จบแล้วครับ ก็ ก็ขอ ส่งมอบองค์กรให้เพื่อนๆรุ่นต่อไปแล้วก็ฝาก นะครับ เด็กรุ่นนี้นะครับรุ่นปัจจุบันสนนทรุ่นปัจจุบันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกคนนะครับ ผม นะครับขอบคุณครับ ผมการันตีได้ครับว่าชุดนี้ แดงแดง การันตีให้ confirm นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะทำ อะไรหลายอย่างได้ ดีกว่ารุ่นผมนะครับก็สู้กันต่อไปเคียงข้างพี่น้องต่อไปนะครับ ก็ ก็จะให้เดี๋ยวให้เพื่อนๆมานะครับร่วมกัน เดี๋ยวจะมาร้องเพลงร่วมกัน ก็ นะครับ คงไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับเพราะว่า ไม่ได้ขึ้นมาพูดกับพี่น้องบนเวทีอย่างนี้นานก็ เริ่มเลือนหายไปนะครับว่าความเคยชินเดิมๆที่ขึ้นเวทีราชประสงค์ทุกวันก็เริ่มหายไป แต่ก็ความคิดถึงไม่เคยจางนะครับก็ยังคิดถึงพี่น้องทุกคน ผมเคยบอกแล้วก็จะบอกอีกแล้วก็จะบอกอีกเรื่อยไปนะครับ สนนทเราไม่ เราไม่สนใจหรอกครับว่าจะมีเหลืองจะมีสลิ่มหรือใครมาวิจารณ์เรามากน้อยแค่ไหนเพราะเราคิดว่าพวกนั้นไม่ใช่คนที่เราต้องแคร์คนที่เราต้องแคร์คือคนส่วนใหญ่ของประเทศ คนที่เราต้องแคร์คือคนส่วนใหญ่ของประเทศคือพี่น้องคนเสื้อแดงคนรากหญ้าผู้สร้างแผ่นดินนี้ ไม่ใช่สลิ่มที่เอาแต่ขูดรีด ไม่ใช่พวกชนชั้นกลางชนชั้นสูงที่เอาแต่ขูดรีดประชาชนพวกนั้นเราไม่ต้องแคร์เราควรจะแคร์คือคนเสื้อแดง นะครับ ก็ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงเหมือนว่าเป็นเพลงประจำสนนทก็ว่าได้เป็นเพลงเกี่ยวกับการต่อสู้ของกรรมกรชาวนาและนักศึกษานะครับรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดก็ แปลงมาจากนะครับภาษาเกาหลีใช้ในใช้ร้องในขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของชาวเกาหลีมานะครับ เพลงนี้ชื่อว่า Solidarity ครับ เดี๋ยว มันจะมีจังหวะนะครับ ขอพี่น้องนะครับ มาพวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง ทุกลำบากยากแค้นที่เราเผชิญเราจะร่วมเดินฟันฝ่า เรากรรมกรและชาวนา สู้ นักศึกษามารวมประสาน อุปสรรคใดๆไม่เคยหวั่น เราสร้างสรรค์เพื่อวันเสรี แม้เวลาจะยังยาวไกล เลือดละลินหลั่งไหล เราก้าวไปด้วยกำลังใจ สู่เส้นชัยเสรี พลีชีพไป ในทุกที่ บินเหมือนนกที่โผบิน Solidarity ใหญ่ยิ่ง เราจะโผกเพนบินไป มาพวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง ทุกลำบากยากแค้นที่เราเผชิญ เราจะร่วมเดินฟันฝ่า เรากรรมกรและชาวนา สู้ นักศึกษามารวมประสาน อุปสรรคใดๆไม่เคยหวั่น เราสร้างสรรค์เพื่อวันเสรี แม้เวลาจะยังยาวไกล เลือดละลิ้นหลั่งไหล เราก้าวไปด้วยกำลังใจ สู่เส้นชัยเสรี พลีชีพไป ในทุกถิ่น บินเหมือนนกที่โผบิน Solidarity ใหญ่ยิ่ง เราจะโผกเพนบินไป เราจะโผกเพนบินไป เราจะโผกเพนเป็นไป ครับ ใช้เสียงเยอะไปหน่อย นะครับ ก็ สู้ต่อไปด้วยกันนะครับกรรมกรชาวนานักศึกษา เราเป็นพลังที่ร่วมกันเปลี่ยนสังคมโดยตลอด และเราก็จะเป็นพลังเช่นนี้ต่อไป ถึงแม้ นักศึกษาจะอาจจะน้อยลงในปริมาณ ก็เราไม่ว่าหรอกครับคนที่ยังหลับไหล ก็ปล่อยให้เขาหลับไหลไปเถอะ เพราะมวลชน ตอนนี้ ประวัติศาสตร์ไม่ได้กลุ่มโดยนักศึกษาแต่กลุ่มโดยมวลชนอย่างแท้จริง แต่สำหรับสำหรับคนสำหรับเพื่อนๆนักศึกษาที่หลับก็ปล่อยให้หลับไม่เป็นไรแต่สำหรับคนที่ตื่น เชิญมาร่วมขบวนกับเรา ไหนๆก็ตื่นไหนๆก็ตาสว่างแล้วอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดไปโอกาสนี้มีแค่ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากสนนทชุดนี้ นะครับไว้กับพี่น้องทุกคนเดี๋ยวมีตัวแทนจากชุดนี้พูดอะไรหน่อยสักหน่อยไหมครับเชิญครับ
สวัสดีครับในฐานะตัวแทนของสอทชุดปัจจุบัน เรายังยืนวันเรายังยืนยันว่าเราจะร่วมเคลื่อนไหวกับขบวนการประชาธิปไตยที่แท้จริง นั่นคือคนเสื้อแดงณตอนนี้ คงไม่ต้องกล่าวอะไรอีกมากไปกว่า ราษฎรจงเจริญ ราษฎรจงเจริญ เอาขออีกทีพี่น้องราษฎรจงเจริญ
อ่าเดี๋ยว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 ก้มกราบพร้อมกันเดี๋ยวก้มก้มไม่ใช่ไม่ก้ม เออหนึ่งสองสาม ขอบมากครับ